เป็นลูกแบบไหนให้พ่อแม่สบายใจ ติดตามชมในรายการนะคะ
ไม่ได้โม้
สมรักคำสิงห์ที่วันนี้ขอควงลูกสาวคนสวยเบสรักวนีมาแชร์มุมมองของพ่อแม่ยุคนี้ใช้หมัดเด็ดเลี้ยงลูกยังไงให้รู้จักสร้างตัว ถามแรง
ตอบเร็ว อยากเลี้ยงลูกให้รู้จักสร้างตัวขั้นแรกต้องสอนลูกแบบไหนก่อน
ครอบครัวต้องอบอุ่นก่อนคุณพ่อคุณแม่เนี่ยจะเป็นตัวอย่าง
รายได้ต่อเดือนเท่าไหร่ถึงจะดูแลทั้งบ้านได้ happy
ก็ต้องได้มากมากมากที่สุด เพราะว่าเป้าหมายคือจะซื้อบ้านให้พ่อกับแม่
โอ้
สารภาพ
มาฟังดูว่าการเลี้ยงลูกแบบไหนการแนะนำลูกแบบไหนนะครับต้องมีครอบครัว ปกครองครอบครัวคอยประคองกันไปนะครับ
แอบน้อยใจลูกที่ไม่สนใจเสนอแนะนำอะไรไปก็ปัดตกไม่เอาความคิดเราเลย
คือเราทำ YouTube อะค่ะเราต้องการอะไรที่เรียวๆแต่เขาชอบจัดฉากอะไรเงี้ยเช่นแบบว่าหนูต้องเดินไปตรงนั้นแล้วก็หันหลังกลับมาแล้วก็พูดหนึ่งประโยคแล้วก็หันกลับไป
จะมาเป็นแฟนลูกต้องข้ามศพพ่อคนนี้ไปก่อน
อยากได้ลูกเขยแบบไหน
เอาเล้าใจแบบพ่อพอ
เล้าใจ
อยู่เป็นลูกสาวอยากพาเราไปตรวจสุขภาพ
พ่อนักมวยเก่า
โอ้โห
ใช่
หรือ
ไม่
นอกจากความสนุกแล้วนะคะ คุณผู้ชมก็จะได้รับ เคล็ดลับดีๆจากครอบครัวเราว่าเราเก็บเงินยังไง แล้วก็มีเทคนิคยังไงในการทำ YouTube นะคะ แล้วก็มีเส้นทางยังไงกว่าจะประสบความสำเร็จจนถึงทุกวันนี้
ครอบครัวเราไม่เกี่ยงงานรับทุกงานตั้งแต่หลักพันถึงหลักแสน
ตอนเด็กๆอ่ะหนูอ่ะ คือคิดว่าพ่อมีเงินสบายที่เราคิดมาตลอดตอนเด็กๆเราหลงตัวเองทั้งนั้นเลยอ่ะ คือจริงๆเขาแค่อยากให้เรามีความสุขเขาก็เลยแบบไม่บอกปัญหาของเขาอะไรเงี้ย
เสือ
สิงห์
กระทิง